สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาไหนขอเสียงวัยรุ่นหน่อยนะ มีความรักไม่รบกวนแต่ยังออกมาหาดูแต่มันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้หลายที่ลันลามาให้ใจเธอลันลามีแต่เธอที่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย แม้มันเลยหน่อยน้อยใจ อยากเจอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันเลย สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังแล้วฟังซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง อยากจะขอตามคุณฝากไว้ I miss you ในใครหน้าตาดีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ สุดยอดมาก ไม่ได้โกงไม่ได้กินไม่ได้เรียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันหิวอยากเจอ ตอบผมมาสักนิดนึงว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลยหน่อยน้อยใจ ได้ไหมอย่างเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอไปอีกสักรอบล่ะ สุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังแล้วฟังซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง อยากจะขอตามคุณฝากไว้ I miss you พูดเลยว่าวันนี้สุขภาพไม่พร้อมแต่ใจพร้อมที่จะร้องเพลงให้ทุกคนฟังมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลยหน่อยน้อยใจ ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสร้างคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียว เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงใครรับฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออย่างนี้ ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง แค่อยากจะขอความคุณฝากไว้ I miss you คิดถึง ซึ้งป่ะ สวัสดีครับ ขอเสียงเอเชียทีคหน่อยแล้ว สุดยอด พอแล้วพอแล้วเขารู้แล้วว่ารัก แม่ พูดเลยว่าดีใจมากวันนี้นะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะครับ คนมากมายมหาศาล มากันทำไมล่ะฮะ อ๋อ มาดูคอนเสิร์ตนะฮะแม่ มาดูลิศด้วย ไหนปากหวานแล้วก็จูบซะหรอก พูดเลยว่าเมื่อกี้นั่งฟังพี่บอยพีซเมเกอร์อยู่หลังเวที จัดเต็มมากอ่ะ ไม่ถงไม่ถามปัญหาสุขภาพดิสักคำ ไอ้นี่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขานะครับคนอื่นเขาเล่นแบบ เป็นวงแบบว่าใหญ่โตอลังการนะครับก็เลิกมากมายไอ้นี่เปิดซีดีสู้นะฮะ ไอ้ลำพังสุขภาพแข็งแรงดียังจะสู้ไม่ค่อยได้นะไอ้นี่ป่วยใส่ นะฮะ ที่พูดมาไม่มีอะไรหรอกฮะ เป็นกำลังใจให้ลิศด้วยนะฮะ เพลงแรกผ่านไปเสียงยังกระหืดกระหอบขนาดนี้ นะฮะคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อ3 วันก่อนเนี่ยฮะเข้าโรงพยาบาลนะครับ3 วันหรือ4 วันแล้วเอ้ยไม่ใช่ สักกี่วันไม่รู้อ่ะ 3-4 วันก่อน2 วันก่อน <laughs> จำผิดหมดเลยนะฮะเข้าโรงพยาบาลนะครับอยู่ดีก็ป่วยนะครับอากาศมันหนาวแล้วก็แบบเหมือนเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วเป็นโรคหอบอะไรเงี้ยฮะหอบหืดนะไม่ได้เป็นหอบหืดนะนะฮะ เป็นโรคหอบเป็นโรคหอบประมาณแบบหายใจไม่ค่อยพออะไรประมาณนี้เนี่ยมาร้องเพลงก็เมื่อวานเนี่ยขนาดเดินเฉยๆยังหอบเลยนะฮะวันนี้ก็ต้องร้องด้วยเต้นด้วยก็หวังว่าทุกคนหน้าตาดีๆแถวนี้จะให้กำลังใจลิศนะจ๊ะ เพลงต่อไปที่ลิศจะร้องในวันนี้นะฮะพูดเลยว่าเป็นเพลงฮิตมากนะครับ ฮิตที่สุดในหมู่โรงเรียนอนุบาลนะฮะ งานวันเด็กมาดิเพลงนี้เปิดกันให้ลืมนะฮะ พูดเลยว่าถ้าเกิดเพลงนี้ขึ้นทุกคนอยากให้เต้นตามกันหนึ่งเพราะว่าท่ามีเลยครับท่ามีแค่ชอบก็จีบแค่นี้นะฮะถ้าเกิดใครเต้นตามได้ร้องตามได้อยากให้ช่วยนิดนึงกับเพลงนี้ฮะชอบก็จีบครับ